คำถามที่ผมถูกถามสองคำถาม <coughs> หนึ่ง การกลายพันธุ์เนี่ย เกิดขึ้นเพื่อที่จะประยำพันธ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หรือวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือไม่ ก็เรียนว่าการกลายพันธุ์จากคำชี้แจงขององค์การอนามัยโลก ยืนยันว่าการกลายพันธุ์เกิดขึ้นเสมอถ้ามีการระบาดเป็นจำนวนมากนี่คือข้อแรก นะครับสอง นะฮะวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับ สามารถรักษาการกลายพันธุ์ได้หรือไม่นะครับสรุปสามารถรักษาได้นะครับคำถามที่สามนะเพิ่มเติมให้การกลายพันธุ์เนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นการกลายพันธุ์ทำให้มีการติดเชื้อเร็วขึ้นจากผลวิจัยขณะนี้นะครับแต่ไม่พบว่ามีความรุนแรงที่มากขึ้น นะครับก็คงเกิดขึ้นในณปัจจุบันทั้งของไนจีเรียนะครับของอินเดียที่มีการกลายพันธุ์อินเดียก็มีนะฮะ แล้วก็ มีพบในฝั่งของ อังกฤษ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นสถานการณ์การต่างประเทศสถานการณ์การต่างประเทศเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ สถานการณ์ของทรัมป์ตอนนี้ก็ดับบูบ ศาลตีตกคำร้องสมุนของทรัมป์นะครับขอเปิดทางรองประธานาธิบดีปฏิเสธผลโหวตคณะ ผู้เลือกตั้ง ผู้พิพากษา ศาลกลางสหรัฐอเมริการายหนึ่งตีตก คำฟ้องของสมาชิกสภาคองเกรสรีพับลิกันนะครับที่ต้องการเปิดทางให้รองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ ปฏิเสธผลโหวตของคณะเลือกตั้งที่ลงคะแนนเลือกไบเดนในช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ครั้งที่สภาคองเกรสมีกำหนดเปิดประชุมกันเมื่อวันที่หกมกราคมเพื่อรองรับ ชัยชนะของตัวแทนจากพรรคเดโมแครตนะครับเหนือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ทรัมป์ ยังคงเรียกร้อง นะครับให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับครั้งใหญ่นะครับในวันที่หก นะครับเพื่อที่จะคัดค้าน นะครับการเคลื่อนไหวของ <coughs> สภาที่จะโหวตให้โจไบเดนเป็นประธานาธิบดี ในเรื่องโควิด สิบเก้า การกลายพันธุ์กำลังเล่นงานในอังกฤษอย่างสาหัสยอดผู้ติดเชื้อ ห้าจุดเจ็ด หมื่นคน ทุบสถิติรายวันอย่างต่อเนื่อง จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันในสหราชอาณาจักรชุบสถิติอย่างต่อเนื่องในรอบใหม่ผลจากการแพร่ระบาดนะครับ การกลายพันธุ์ไวรัสนะครับสายพันธุ์ใหม่ขณะที่รัฐบาลกำลังเผชิญ แรงกดดันจากสหภาพครูที่ขอให้เปิดโรงเรียนในอังกฤษต่อไปอีกอย่างน้อยสองสัปดาห์ นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันเดียวทะลุ สองจุดเจ็ด แสนคน รวมยอดทะลุแล้ว ยี่สิบ ล้านคนนะฮะ เครูดิงเจ้าพ่อทอล์กโชว์อาการหนักตอนนี้เข้าโรงพยาบาลเลยทีเดียว ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ปรากฏว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันสูงสุดนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสม ยี่สิบ ล้านคน และแรลลี่คิงส์นะครับเจ้าพ่อทอล์กโชว์ นะครับคนดังต้องเข้าโรงพยาบาลหลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยอดผู้ติดเชื้อรายวัน สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับส่งผลให้สหรัฐอเมริกาเป็นชาติที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หนักหน่วงที่สุดมียอดผู้ติดเชื้อสะสม ยี่สิบจุดสี่ ล้านคนในนั้นเสียชีวิตราว สามแสนห้าหมื่น คนนะสำหรับสหรัฐอเมริกาหนักเลยทีเดียว อินเดียในเอเชียของเราปรากฏว่า รับรองวัคซีนนะครับสองชนิด นะครับสองบริษัทสำหรับในกรณีฉุกเฉิน อินเดียออกคำสั่งนะครับอนุญาตใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ในกรณีฉุกเฉินนะครับซึ่งเป็นวัคซีนที่พัฒนาโดยบริษัทเอสตราเซเนกาและมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดและอีกตัวเป็นของบริษัท ยาภายในประเทศภารักไบโอเอ็นเทคนะครับหน่วยงานกำกับดูแลยาของประเทศนี้ นะครับนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี ทวิตว่าการรับรองอย่างเร่งด่วนนี้เป็นจุดพลิกผันนะครับเพื่อยกระดับการต่อสู้และนำไปสู่ประเทศที่แข็งแรงและปลอดโควิด สิบเก้า ให้เร็วที่สุด นะครับในขณะที่บ้าน สองผู้นำรีพับลิกันนะครับก็ปรากฏแล้วก็เดโมแครตถูกพ่นสีนะฮะสาดสีปลอมเข้าใส่ นะครับ หัวรุนแรง ทางการเมืองโจมตีบ้านของมิตแมคคอนเนล นะครับ ผู้นำวุฒิสภาฝ่ายรีพับลิกันแล้วก็แนนซี่ เพโลซีประธานสภาจากเดโมแครตด้วยสีสเปรย์ เลือดปลอมและก็หัวหมูนะครับสื่อสหรัฐอเมริกาก็รายงานลักษณะเช่นนี้เป็นบ้านของผู้นำของรีพับลิกันและก็เดโมแครตตกเป็นเป้าหมายหลังจากถกเถียงกันอย่างดุเดือดเกี่ยวกับ การออกเงินเยียวยาโควิดให้กับชาวอเมริกันนะ ประเทศที่เป็น democracy ก็ใช้พฤติกรรมแบบนี้เหมือนกัน เฮือกสุดท้ายฮะทรัมป์ก็ปลุกมวลชนชุมนุมใหญ่ฮะคัดค้านการเลือกตั้ง นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าเขาจะจัดชุมนุมใหญ่ในกรุงวอชิงตันดีซีคัดค้านผลการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาในวันเดียวกันสภาคองเกรสมีกำหนดรับรองคณะมติคณะผู้ เลือกตั้งและไม่กี่วันก่อนที่โจไบเดนตัวแทนจากเดโมแครตจะเข้าสาบานตนเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็เตรียมหารือประกาศสภาวะฉุกเฉิน ในรอบใหม่เพื่อทำการสกัดโควิด สิบเก้า นะครับรัฐบาลของญี่ปุ่นก็เตรียมหารือนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์เรื่องการออกสถานการณ์สภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวหลังจากผู้นำหลังจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเมืองหลวงพุ่งสูงขึ้นอีกสำนักข่าว Japan Today รายงานว่า หัวหน้าทีมนะครับสนองการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับของรัฐบาลญี่ปุ่นเปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลเตรียมประกาศสภาวะฉุกเฉินรอบใหม่เพื่อควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลัง ผู้ว่ากรุงโตเกียวและอีกสามจังหวัดรอบข้างเคียงออกมาเรียกร้องนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่การจัดปาร์ตี้ เป็นเหตุเลยทีเดียว นะครับปรากฏว่าปาร์ตี้ข้ามวันข้ามคืนเย้ยเคอร์ฟิวใน ฝรั่งเศสแล้วก็สเปนนะครับคนหลายพันคนเนี่ยมีการเข้าร่วม นะครับตำรวจ ฝรั่งเศสหลายร้อยนายนะครับเข้าดำเนินการปิดปาร์ตี้ผิดกฎหมายแห่งหนึ่ง นะครับทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเพื่อจัด ต่อเนื่องมาตั้งแต่คืนส่งท้ายปีข้ามมาปีใหม่เลยฮะ ติดต่อกันยาวนานฝ่าฝืนเคอร์ฟิวนะครับแล้วก็ข้อจำกัดโควิด สิบเก้า ด้านการรวมตัวของคนหมู่มากขณะที่สเปนและก็ชาติเพื่อน นะฮะ บ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่เข้าทลายแหล่งปาร์ตี้ในลักษณะดังกล่าวเช่นกันซึ่งมีคนมาเที่ยวราวประมาณ สองพันห้าร้อย คนจากทั่วฝรั่งเศสและต่างแดนแออัดอยู่ในอาคารสินค้าแห่งหนึ่ง ใกล้เมืองเรนและบางส่วนปะทะกับตำรวจไม่นานหลังจากที่ปาร์ตี้เกิดขึ้นส่งผลทำให้เจ้าที่รับบาดเจ็บหลายราย และรถตำรวจหลายคันได้รับความเสียหาย เอ็มเรเอลนะครับแบรูเยนะครับหัวหน้าเขต เอลเววีแรนนะครับบอกกับ ผู้สื่อข่าวเหตุปะทะทำให้ตำรวจต้อง รอกำลังเสริมนะก่อนเคลื่อนกำลังพลเข้าสู่งานปาร์ตี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของฝรั่งเศสเขียนบน Twitter ว่าได้ออกใบสั่ง นักท่องเที่ยว หนึ่งพันสองร้อย คนเหล่านี้ออกจากงานปาร์ตี้ พร้อมระบุตัวบรรดาผู้จัดงานและดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านี้ต่อไป นักท่องเที่ยวราว แปดร้อย คนถูกลงโทษฐานเข้าปาร์ตี้อย่างผิดกฎหมาย ละเมิดเคอร์ฟิวและไม่สวมหน้ากากนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือโดนออกใบสั่ง ฐานใช้ยาผิดกฎหมายเวลานี้อัยการนายเรนเปิดการสืบสวนคดีจัดกิจกรรมดนตรีผิดกฎหมายและใช้ความรุนแรงกับทางเจ้าหน้าที่ขณะที่ เจ้าที่สาธารณสุขของท้องถิ่นเรียกร้องให้ท่องเที่ยว ร่วมปาร์ตี้กักโรคของตนเองเป็นเวลา เจ็ด วัน นะครับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงที่สุดในยุโรปตะวันตกนะครับฝรั่งเศสได้ยกข้อจำกัดนะครับโควิด สิบเก้า นะครับสายพันธุ์ใหม่โดยขยายกรอบเวลาเคอร์ฟิวออกเป็น สิบห้า จังหวัดทางตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทางตะวันออกเฉียงใต้ <coughs> เป็นต้นไป นะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ในสเปนชาติเพื่อนบ้านฮะ ตำรวจเข้าสลายปาร์ตี้กลายเป็น แต่ละคนเข้าร่วมน้อยกว่าคลังสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองบาร์เซโลนา <coughs> นะครับ พลังงาน หลังงานปาร์ตี้ดังกล่าวต่อเนื่องกันเป็นเวลาถึง สี่สิบ ชั่วโมง นะครับซึ่งผมเคยเรียนไว้นะครับว่าปาร์ตี้จะเป็นต้นเหตุการแพร่ระบาดนะโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างหนัก ทั้งสเปนทั้งในฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครองผู้นำของประเทศฝรั่งเศสก็ติดโควิด สิบเก้า เช่นกันโดยภาพรวมตอนนี้ มีคำถามขึ้นมาว่าตกลงโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเป็นอย่างไรโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยตอนนี้รัฐบาลก็ใช้วิธีการปิดเป็นจุดๆก่อนนะครับ จากนั้นก็ยกระดับเป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดตามลำดับแล้วก็มีการวางกรอบวางเขตนะครับตอนนี้ก็มีการนำสีมาใช้นะฮะสัญลักษณ์ของสีสีแดงสีเขียวสีฟ้าอะไรก็ว่าไปว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างไรบ้าง โดยภาพรวมคำถามคือที่ผมถูกถามมาบอกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ แล้วก็การกลายพันธุ์นะครับที่เกิดขึ้นในอังกฤษเกิดขึ้นในไนจีเรียและตอนนี้เริ่มพบในสหรัฐอเมริกาและพบในอินเดียอินเดียเนี่ยพบทั้ง การกลายพันธุ์ของไนจีเรีย และการกลายพันธุ์ของ ใน อังกฤษเนี่ยนะครับในไทยก็พบการกลายพันธุ์ของสหภาพยุโรปเหมือนกันโดยเฉพาะอังกฤษนะครับซึ่งตอนนี้ก็ระบาดไปในฮังการีแล้วก็หลายๆประเทศ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ามีการพบ การกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ย ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์เดียวกับของอทาง อังกฤษ คำถามที่ผมถูกถามสองคำถาม <coughs> หนึ่ง การกลายพันธุ์เนี่ย เกิดขึ้นเพื่อที่จะประยำพันธ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หรือวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือไม่ ก็เรียนว่าการกลายพันธุ์จากคำชี้แจงขององค์การอนามัยโลกยืนยันว่าการกลายพันธุ์เกิดขึ้นเสมอถ้ามีการระบาดเป็นจำนวนมากนี่คือข้อแรก นะครับสอง นะฮะวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับ สามารถรักษาการกลายพันธุ์ได้หรือไม่นะครับสรุปสามารถรักษาได้นะครับคำถามที่สามนะเพิ่มเติมให้การกลายพันธุ์เนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นการกลายพันธุ์ทำให้มีการติดเชื้อเร็วขึ้นจากผลวิจัยขณะนี้นะครับแต่ไม่พบว่ามีความรุนแรงที่มากขึ้น นะครับก็คงเกิดขึ้นในณปัจจุบันทั้งของไนจีเรียนะครับของอินเดียที่มีการกลายพันธุ์อินเดียก็มีนะฮะ แล้วก็ มีพบในฝั่งของ อังกฤษนะครับตอนนี้ทั้งฮังการีแล้วก็ประเทศรอบๆสหราชอาณาจักรเนี่ยไม่ให้คนในอังกฤษเดินทางเข้าไปเพราะว่าการกลายพันธุ์เกิดขึ้นก็เกรงว่าการแพร่ระบาดจะระหนัก ในเกาหลีใต้การแพร่ระบาดก็เกิดขึ้นฮะการกลายพันธุ์ก็เข้าไปเกิดในเกาหลีใต้เช่นกันภาพรวมโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเป็นอย่างไรในประเทศไทยก็จะมีการยกระดับขึ้นตามลำดับหลังจากที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสี่ จังหวัดและก็มีแนวโน้มจะขยายไป หกถึงเจ็ดสิบ จังหวัด นะครับรัฐบาลก็จะยกระดับขึ้นในพื้นที่และก็จังหวัดที่มีการติดมากขึ้น คำตอบนะครับเรื่องของการล็อกดาวน์การชัตดาวน์เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของการเยียวยาล่าสุดพรรคกล้าขององค์กรจติกาวนิชก็เรียกร้องให้มีเงินนำเงินเยียวยา จำนวน หกแสน หกแสน ล้านเนี่ย มาทำการเยียวยาประชาชน <coughs> ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในส่วนร้านอาหารสมาคมร้านอาหารก็เรียกร้องให้มีการเยียวยาถึง สองแสน ล้านเพราะร้านอาหารเนี่ยกรุงเทพมหานครถูกระงับ นะครับไม่ให้มีการจำหน่ายอาหารสถานบริการก็ถูกระงับให้มีการไม่ให้มีการจำหน่ายอาหารเช่นกันนะแล้วก็ปิดสถานบริการไปในยามค่ำคืน ในหลักเชิงการบริหารทางการเมืองหรือยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองในสถานการณ์วิกฤต <coughs> นะครับในขั้นสูงเนี่ยตอนนี้ควรจะเป็นอย่างไรตอนนี้ สิ่งที่ควรจะเป็นนะครับก็คือป้องปรามตอนนี้เราต้องป้องปรามให้จบนะครับเอาเกมให้จบและเข้าสู่กระบวนการเยียวยาจะรีบมาจ่ายตอนนี้เลยได้ไหมไม่เหมาะ ไม่ถูกหลัก นะครับเหมือนที่คุณกรณ์บอกเนี่ยต้องรีบจ่ายทันทีเลยหกแสนล้านบาทรีบเยียวยาทีกระบวนการมันมี <coughs> หลักยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปราม ป้องปรามเอาให้อยู่ก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการเยียวยา จากเยียวยาเข้าสู่กระบวนการ ฟื้นฟูในเฟสแรกที่เราเดินมาเนี่ยมาเป็นเหตุการณ์อย่างนี้นะครับก็มีคนบ่นกันมากเลยว่าหนึ่งจากแรงงานเถื่อนสองบ่อนเถื่อนนะครับทำให้เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จริงไหมจริง นะครับทำไมอ่ะเราไม่ทำให้แรงงานที่มันถูกต้องตอนนี้คุณพลเอกประยุทธ์ก็ไปจดทะเบียนให้แรงงานถูกต้องให้ใบชมพูในการชั่วคราวทำไมเราไม่ทำบ่อนที่มันเถื่อนที่มันถูกต้องเพื่อจะได้รู้ว่าเป็นบ่อนที่ไหนอย่างไรเป็นของใครมีกล้องวงจรปิดอย่างไรเหมือนอะไรเหมือนบ่อนไก่เนี่ยนะฮะมีคนแออัดจำนวนมากรู้ทันทีว่าเป็นของใครเพราะอะไรอำเภอให้อนุญาตระหว่างวันที่นี้ถึงวันที่นี้เป็นคนของใครจำนวนคนเข้ามาอะไรมีกล้องวงจรปิดสามารถทำการตรวจสอบได้อะไรที่เป็น องค์กรเถื่อนเนี่ย นะหรือว่าเป็นบ่อนเถื่อนเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาคือมันไม่สามารถจะทำการตรวจสอบได้ตอนนี้การเยียวยาถึงเวลาหรือยังตามที่คุณกรณ์บอกยังไม่ถึงเวลานะครับมันต้องจัดการเรื่องของ ป้องปรามให้เรียบร้อยป้องปรามเนี่ยในเชิงสถิติ มันจะพุ่งสูงสุดเมื่อไหร่ยี่สิบห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นมาผมบอกในเชิงสถิติตัวเลขโควิด สิบเก้า จะติดมากขึ้นสี่เท่าตัวตอนนี้จริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมนะครับและที่สำคัญก็คือว่าจุดพีคสุดของมันจะอยู่วันที่สิบสี่ทำไมมันอยู่วันที่สิบสี่ เพราะนับจากยี่สิบห้านับจากวันที่หนึ่งนะการแพร่ระบาดจะเป็นสองช่วงคือหนึ่งคริสต์มาสสองเขาดาวการแพร่ระบาดจะเกิดขึ้นในช่วงเขาดาวตอนนี้เกิดขึ้นในสมุทรสาครจำนวนมากนะครับขึ้นมาสองร้อยกว่ารายนะครับในกรุงเทพมหานครก็สาเหตุหลักๆก็มาจากการเขาดาวบางคนก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหนมาบ้างนะครับก็จำนวนตัวเลขก็เพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้นรัฐบาลจำเป็นจะต้องยกระดับไหมจำเป็นในพื้นที่ไหนในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากจุดจากจุดสู่ตำบลหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดตามลำดับนะครับทำไมอ่ะมันมีเรื่องเงินเยียวยาไงปัญหาเรื่องเงินเยียวยาจะไปใช้หลักเดิมได้ไหมไม่ได้บางคนก็ปิดไปเลยปิดไปเลยคำถามต่อไปเอาเงินมาจากไหน นะครับหลักที่ผ่านมาคราวที่แล้วต้องเงินเยียวยาต้องไปโยกเงินปกติประเทศไม่ได้พัฒนานะโยกเงินปกติมาถึงสามระลอกออกกฎหมายพรกสามฉบับเงินกู้หนึ่งฉบับไปโยกไปอีกสองฉบับนะครับจึงได้เงินมา หนึ่งจุดเก้า แสนล้านล้านบาทมาทำการเยียวยาให้กับประชาชนและอีกที่เหลืออีกสี่แสนล้านเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูยังไม่เสร็จโควิด สิบเก้า กลับมาละ นะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไรนะครับนั่นหมายความว่าการเยียวยายังทำไม่ได้นะครับจนกว่าจะป้องปรามให้แล้วเสร็จเพื่อจะได้รู้วอลุ่มความเสียหายนะครับแต่การป้องปรามนั้นจะมีระดับการยกระดับไปเรื่อยๆอย่างที่ผมเรียนมี step การยกระดับนะครับจะทำเหมือนเดิมไหมไม่จำเป็นต้องทำเหมือนเดิมจังหวัดไหนไม่ระบาดได้ปิดเพื่ออะไรนะฮะไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาไปจ่ายเงินเอาภาษีไปจ่ายเพื่ออะไรนะครับไม่มีความจำเป็นนั่นหมายความว่าการบริหารจัดการในสถานการณ์วิกฤตซึ่งเป็นหลักเหล่านี้เป็นยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนะฮะซึ่งไม่มีประเทศไหนในโลกทำประเทศไทยเป็นประเทศแรกและเป็นตัวอย่างขององค์การอนามัยโลกจน จงคำนึงเสมอนะไม่ได้ใช้หลักคิดของหมอเป็นหลักคิดเชิงการบริหารชั้นสูงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกนี้เป็นหลักคิดทฤษฎีที่คิดโดยคนไทยทำโดยคนไทยฝีมือโดยคนไทยร่วมมือโดยคนไทยจนเป็นตัวอย่างไปทั่วโลกและเป็นอันดับหนึ่งของโลกนั่นหมายความว่าทุกอย่างต้องใจเย็นๆมันมี step ในการเดิน timing ในการเดินภายในเดือนมกราคมเนี่ยสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นตามเวลาของมัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันที่ ทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ